โอ้โห พรุ่งนี้เจ้าก้านกล้วย มีงาน ย้ายแคท สามหนึ่งสามตูดหม้อหุงข้าว จากอำเภอพระยืนไปจังหวัดหนองคายอำเภอท่าบ่อ อำเภอพระยืนนี่อยู่จังหวัดขอนแก่น ผมต้องวิ่งจากบ้านเนี่ยไปเนี่ยประมาณ เก้าสิบสาม กิโล เพื่อจะถึงไปไปถึงอำเภอพระยืน แล้วก็จากอำเภอพระยืนเนี่ยไป อำเภอท่าบ่อนะครับ ดูสิ รถที่ยังไม่เคย ยังไม่เคยย้าย รถแบ็คโฮแม้แต่ครั้งเดียว เคยย้ายแค่เจ้าเทรลเลอร์ เดี๋ยวให้ดูเจ้าเทรลเลอร์ เคยย้ายเจ้าเทรลเลอร์ฮีโน่ เจ้าสุพรรณ เออ อ่ะ ตั้งชื่อเลยเจ้าสุพรรณ นี่ เคยย้ายเจ้าสุพรรณ นี่ ย้ายมายากเย็นกว่าจะถึงบ้าน แล้วพรุ่งนี้จะต้องรับบท ย้าย แคทสามหนึ่งสามตูดหม้อหุงข้าวผมนี่แอบตกใจยังไม่หายเลยว่า มันหางมันจะขึ้นแคทได้เหรอ แล้วรถเทรลเลอร์เราจะทนได้เหรอ ไอไอเรื่องไม่ไอเรื่องยางไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่ายางใหม่แต่ว่า หางเราน่ะสิ เอ๊ะเราจะให้เขาเหยียบยังไงเฮ้ย แต่เรื่องหม้อน้ำก็ตอนนี้พี่เก่งเอาหม้อน้ำ เอาหม้อน้ำลูกเดิมของเราเนี่ยไปเปลี่ยนฝาบนฝาล่างต้องขอบคุณช่างเก่ง นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ ปกติแกชื่อช่างเก่งรถยก แกเปลี่ยนชื่อช่องเป็นสุพจน์ออโต้เซอร์วิส พี่เก่งเนี่ยเอาหม้อน้ำเจ้าก้านกล้วยไปเปลี่ยนฝามีเนียมบนล่าง ราคา สี่พัน บาท นะครับ ถ้าเราซื้อหม้อน้ำใหม่ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน แต่ว่าผมว่าหม้อน้ำเดิมอ่ะ มันจะเข้ากับอินเตอร์ได้ดี ผมก็เลยลองเสี่ยง เงิน สี่พัน บาท เพื่อที่จะ เปลี่ยนฝาบนล่าง พี่เก่งว่าจะเอามาให้ งานแต่งวิวุฒิอยู่ประมาณสัก สี่ห้าวันเนี่ยจะถึงเนี่ย เพราะว่าวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้ว เนี่ยแมคโครจะยืจะเหยียบขึ้น ยังไงเนาะ ตอนนี้คือเอาถุงลมลงสุดแล้ว ตอนขึ้นแมคโครก็จะเอาลงอย่างนี้แหละ เอาลงอย่างนี้แหละให้ขึ้น คือผมจะเอาต้องเอาบันไดลงไหม คือต้องเอาเท้าตัวนี้ลงแน่นอน เท้าช้างตัวนี้ต้องเอาลง นี่ไอ้ขาช้างตัวเนี้ย เขาไม่เรียกขาช้างหรอก มันมันเล็ก ขาไก่แล้วกัน ขาไก่ตัวนี้ต้องเอาลง ผมต้องไปทำใหม่ มันเล็ก แต่ต้องทดลองขึ้นดูก่อน ถ้าเกิดมันโอเค ขึ้นแล้วก็เดิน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  โอ้ถ้าเกิดขึ้นขึ้นสามหนึ่งสามไม่ได้นี่ไม่ต้องเรียกรถเทรลเลอร์แล้วมั้ง เนาะไม่ต้องเรียกชื่อว่ารถเทรลเลอร์แล้วมั้ง ถ้าขึ้นไม่ได้จริงๆผมก็ต้องพิจารณาตัวเองนั่นแหละ ว่าที่ผมทำมาเนี่ยศูนย์เงินเปล่าหรือเปล่า เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท ที่ผมปั้นรถคันนี้มาแล้วรถคันนี้ซื้อตอน ซื้อตอนช่วงรถแพงด้วย นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดค้ำ แล้วไอ้ตรงนี้มันจะไม่บุบหรือไงเนี่ยฮะ นี่ เหล็กบางๆเนี่ย ถ้าเกิดค้ำมันจะโดนตรงนี้ก่อนเนาะ โดนตรงนี้ก่อนตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเหยียบตรงนี้ล่ะ เหยียบตรงนี้ล่ะ ตรงนี้จะฉีกไหม อ่ะเราไม่ต้องกังวลอะไรมากพรุ่งนี้ก็รู้ มันจะฉีกไม่ฉีกก็แล้วแต่เราสร้างมันมาเพื่อที่จะ หาเงินอ่ะอืม ถ้าเกิดมันหาเงินให้เราไม่ได้เราก็ต้องพิจารณาว่าเราจะทำยังไงกับมันต่อ เออ แต่ผมต้องเอ่อต้องเอาผ้าใบมาวาง ผ้าใบมาวางเพื่อที่จะไม่ให้พื้นสแตนเลสของผมมันฉีก มันแตก อันนี้เหล็กเลสนะเลสสามศูนย์สี่เลสด้าน แล้วตัวนี้อีกถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดเราไม่เอาผ้าใบมาใส่ตัวนี้ก็ลายอีกมีรอย แล้วไอ้เหล็กตัวนี้ก็บางๆเองนะนี่ นี่ ฟังเสียงสิ แต่ว่าขึ้นมาปุ๊บมันก็มาเหยียบไอ้นี่เนาะ แต่ถ้าเหยียบไอ้นี่ก็ต้องมีคดแน่นอน คดก็คดไปสิคดก็คดเราก็ให้มันอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้สำคัญอะไร คดก็คด คือถ้าเกิดว่า มันเหยียบคดลงไปเราก็ให้มันอยู่ท่านี้ไปเลย <laughs> เออ พรุ่งนี้ก็จะเอาล้ออะไรไปด้วย ส่วนวินเราไม่ได้ใช้ วินไม่ได้ใช้หม้อน้ำตัวนี้ก็ไม่ร้อนนะ วิ่งมาจาก สระบุรีก็โอเคอยู่แต่ เนี่ยขาเบรก มันรั่วอันนี้ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน ไปก่อนได้อยู่ไปต่อได้อยู่ นี่หม้อน้ำหม้อน้ำเรา เอ๊ฝาปิดตรงนี้ที่จริงมันมองไม่ทะลุนะ เนี่ยฝาปิดอันนี้มันน็อตยังไม่ได้หมุน พรุ่งนี้ต้องเอามาหมุนก่อนละมายึดไว้ก่อน ไอตัวดึงน้ำมันเครื่อง เอามายึดไว้ อ่าแล้วมีท่อตัวหนึ่งที่ยังไม่หมุนนะนี่นี่ น้ำมันเครื่องยังหมุนไม่สุด นี่ก็ต้องเอามาหมุน ไม่รู้ว่าเกลียวมันไม่ดีหรือยังไงไม่พากันหมุนเข้าไปให้มันสุด เพราะวันนั้นใส่ตอนกลางคืน ไอเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันรั่วออกตรงนี้เราก็ยังพอประทังไปได้ เราก็ยังพอไปได้อยู่เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนใหม่นี่ขาตัวนี้มันรั่วนะ ที่จริงมันก็เหมือนกันหมดเลย หรือเราจะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยากนะแล้วก็แค่หมุน หนึ่งสองสามแต่ น้ำมันคลัตช์ดิ น้ำมันคลัตช์เราต้องไล่ใหม่ เพราะว่า มันฉุกเฉินดิ พรุ่งนี้ต้องไป เอ๊ะแต่ถ้าถอดออกมามันก็ น็อตหนึ่งไม่ต้องถอดลูกยางได้ไหม ถอดเอาอุ้ยมี น้ำมันเบรกรั่วลงมา สีแตกไหมนี่ไม่เหลือชิบหายแล้ว เอ๊ะน้ำมันเบรกหยดลงมาได้ยังไงเนี่ยฮะ ตายแล้วมันไหลลงไปถึงไหนเนี่ย ดีนะที่มันหยดเข้าไปข้างใน น้ำมันเบรกอะไรเป็นบ้าอะไรมาหยดตรงนี้ โอ้ย ผมมันทนเอามาวางเองด้วย อะไรกันครับเนี่ย มันยังหยดอยู่เลยเนี่ยฮะ เเอาออกไปเลย ไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องวางแล้ว นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ย้ายนี่ออก ย้ายรถคันนี้ออก โอ้ยตายแล้วน้ำมันเบรกหยดใส่ แหม ดีนะไม่เป็นไรมาก อืม ชิบหายแล้ว ตาหน่ายแท้ ศูนย์ให้เจ้าของแถวบัน โทษใครก็ไม่ได้ตัวเองมาวางเอง วางเพื่อว่าจะให้ไม่ลืมไง เพื่อว่าจะจะได้เห็นแล้วทีเนี้ยจะได้เปลี่ยน แต่ช่วงเนี้ยงานดินเข้า ต้องวิ่งดิน วิ่งดินตลอดเลยช่วงนี้ ก็เลยไม่ได้ดูแลคันนี้เลย พอมีงานก็ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอท่าบ่อ นะ แก คืออย่างนี้ผม ตีราคาไปเก้าพัน แกบอกว่าผมให้หมื่นหนึ่งเลย นะครับแกบอกว่าแกให้หมื่นหนึ่งเลยอันนี้เรื่องจริง แกบอกว่าเท่าไหร่ผมก็ เห็นว่าเป็น เอฟ ซี ก็ตีราคาแค่ เก้าพัน จาก มหาสารคามไปสองร้อย เจ็ดสิบห้ากิโล แกบอกผมบอก เก้าพัน แกบอกหมื่นหนึ่ง แกให้หมื่นหนึ่งเลยมาเลยพรุ่งนี้สิบโมง อ่ะต้องไปให้ทันครับ เราไปทดสอบรถเรา นะครับเอาพรุ่งนี้เราจะได้ดู แต่ผมจะเอาผ้ายางตรงนี้ขึ้นนะก่อนนะ ให้เต้มาพรุ่งนี้เต้มาวันนี้เต้ไม่มา วิ่งดินได้แค่ห้าเที่ยวเอง จากสามสิบ ได้ห้าเที่ยว พรุ่งนี้เต้มาก็จะพากันเอาไอ้นี่ขึ้น ยางแผ่นยางขึ้นแล้วก็ ให้รถเหยียบแผ่นยาง นี่ แล้วก็เอายางไปด้วยเส้นหนึ่ง เพราะว่าจะต้องเอามือแมคโครวางบนยางเส้นนี้ เอายางไปเส้นหนึ่งแล้วก็เอาไอ้นี่ขึ้น นะม้วนของมันม้วนไหนนี่ บางๆนี่ม้วนหนึ่ง แล้วก็อันไหนอีกอันหนึ่ง ไหนเนาะ อันนี้หนา อันนี้หนานี่นี่นี่ของมันคู่นี้ ไม่เอาคู่หนามันหนัก ที่แรกว่าจะซื้อมาใส่เจ้าแลมโบ้เจ้าแลมโบ้ขายไปก่อนก็เลย เหลืออยู่คู่หนึ่งอ่ะใครอยากได้มา สี่พันห้า นะครับผ้าใบรองรถเกี่ยว มารับได้ที่บ้าน อันนี้ก็จะใส่เจ้าก้านกล้วยแล้วกันพรุ่งนี้ ยกใส่แล้วก็มันยังไม่ยึดนะ วางมันตรงนั้นแหละให้มันปลิวไปเลยถ้ามันอยากจะหายนะครับอ่ะเทรลเลอร์คันนี้ก็ขายนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับต่อรองได้เยอะเลยสโลกลางสองเพลา ไปย้ายรถมาแล้วไปรับจ้างย้ายมาได้หนึ่งงานแล้วร้อยยี่สิบ สองเพลาสโลกลาง สโลลูกบักเอฟเลย แล้วก็ เครื่อง อี แอล ร้อยเครื่องร้อยเก้าสิบ ภายในเก๋งก็เดิมๆแปลงเป็นเกียร์สั้นให้แล้วนะครับ ขึ้นสองร้อยได้ขึ้นสามสองศูนย์ได้เจ้ากาฟิล ใครจะเอาไปทอยรถตัวเองเวลามีหัวลากอะไรไปทอย ราคาแค่นี้เอง สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทคุณก็รู้ว่าผมขายเท่าไหร่ ถ้าผมตั้งสี่แสนเจ็ดอ่ะอืมมาต่อเลย รถสภาพดีๆยางดีสิบเส้น ยางใช้ได้เลยนะสิบเส้นก็จะมี บินบินบ้างแต่ก็ใช้ได้ สิบเส้นแล้วรถเทรลเลอร์ไม่ค่อยได้วิ่งหรอก สิบเส้นครับ ยางบั้ง สิบเส้นดอกบั้ง ทั้งสิบเส้นเลย หางก็แน่นหนาขึ้นเจ้ากาฟิวแล้วโชว์แล้ว ไม่รู้จะโชว์ยังไงอีก ไม้ก็ ไม่แตกไม่อะไรก็ดีอยู่ไม้ นี่ยาง ใช้ได้นะไม่ได้โล้นไม่ได้อะไรมากมาย นี่ อืมนี่ ใช้ได้ เจสซีไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอน ระดับ ท๊อปแท๊ปไปหามา <laughs> โอ้แต่ว่าลูกค้าได้ไปก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าหรอกเพราะว่าราคามันไม่แรง โอ้โหไม่ได้มาขายหกแสนเจ็ดแสนอะไร สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทต่อรองอ่ะเอา ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ นี่สโลกลางด้วยจะขึ้นเขาลงห้วยไปเลยสโลกลางอ่ะไม่ต้องกลัว โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็โครงเข็น ร้อยห้าสิบใครจะซื้อสภาพนี้มีไหม โครงเข็น ร้อยห้าสิบ นี่ สภาพ สวยๆเลย มันเป็นเครื่องแก๊สมาแล้วทีนี้เราเอาแก๊สออกแล้วว่าจะวาง สี่ เอช เค ใส่ นี่ครับ จะวางเครื่อง สี่ เอช เค ใส่ ว่าจะหุ้มเบาะหุ้มอะไรให้อย่างดีเลย หุ้มให้อย่างดี เบาะถอดไว้แล้วจะหุ้ม ร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ ร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าปีอะไรนะ มันเป็นก๊าซ ซี เอ็น จี ก๊าซนะครับเป็นกระจกอ่าเขาเรียกหูช้างหรือเปล่า รุ่นนี้หูช้างสภาพ ไฟเลี้ยวแตก แต่สภาพหัวเก๋งดี ใช้ได้เลยถ้าเกิดใครสนใจนะครับโครงเข็นสภาพนี้ ผมขายในราคาแสนห้าหมื่นห้าพันบาท ผมไปเอามาจากยโส นะ แสนห้าหมื่นห้าพันบาทแทบไม่ได้อะไรเลย ยางดี นะครับเชสซีดีไม่มีแตก สวยเชสซี สวยเลย ไม่มีแตกมีแต่ นิดๆหน่อยๆนะครับผิวถลอก โอ้ย นี่ โครงกลางก็ สวย ไม่มีแตก มีเพลากลางให้มีชุดสายไฟให้ ยางดี หกเส้นเลยก็ว่าได้ยางเรเดียน เก้าจุดห้า นะครับกระทะคิ้วเรเดียนเรเดียนกระทะคิ้วเรเดียนยางใน นะ สภาพ แค่ผิวถลอกปอกเปิกเฉยๆไม่ได้บวมไม่ได้จนแบบทะลงทะลุอะไร นะครับแหนบเนิบก็อย่างดี เพลาเดิม หกน็อต ยาง ล่องลึกอยู่นะ ยางดูเอา ทรงเอซี มีผิวถลอกอ่ะ แหนบเนิบ ใครจะเอาไปทำ รถล่องหรืออะไรก็ใครมีเครื่องอยู่แล้วอยากจะเอาไปปั้นอยากเอาไปอะไรก็ เอาไป ทะเบียนเป็นการ์ดนะเปลี่ยนไม่ยากหรอกไม่หลายตังค์หรอกเราไม่ได้เขียนแบบนะ แค่เปลี่ยนจากเครื่องแก๊สเป็น อ่าเป็นดีเซล นะครับใต้หัวก็สวยๆอยู่ ใครอยากได้นี่สายเกียร์ครบ พวงมาลัย power สาย power ปั๊ม power อ่ากระปุก power แต่ปั๊มมันไปกับเครื่องละ นี่ครบเลยกระปุกกระปุกน้ำมันครบ แท่นเครื่องขาด เนี่ย สวยๆเลยนะสภาพไม่รู้ว่าจะว่ายังไงละ อืม นี่ อันนี้ลอกออกไม่รู้มาติดอะไรของมันเนี่ย เนี่ยมันติดอยู่แถวเนี้ย โอเค มา ขายหมดแหละช่วงนี้ที่แรกว่าจะมาทำหกล้อเทรลเลอร์ หาเครื่องใส่ยาก เครื่อง สี่ เอช เค พร้อมเกียร์ก็แสนหนึ่งอ่ะ สี่ เอช เค สองร้อยสิบอ่ะแสนหนึ่งพร้อมเกียร์พร้อมสายไฟ ก็ นี่แสนห้าอันนั้นแสนหนึ่งก็สองแสนห้าโอ้โหโคตรคุ้ม ได้รถ ร้อยห้าสิบ สี่ เอช เค สองแสนห้า เอาไปทำรถล่องก็ได้ไปทำรถอะไรก็ได้เนี่ยติดเครนได้อะไรได้ ดูสภาพ ผมยังไม่ได้โฆษณาว่าจะขายอะไรนะที่แรกว่าจะเอาไว้ วิ่ง มีเครื่องอยู่ตัวหนึ่งแต่ทีนี้เจ้าของเขาลังเลผมก็รำคาญ เออมีเครื่อง สี่ สี่ เอช อี อ่ะ ปั๊มสาย ก็จะยกขึ้น นะครับ ปั๊มสายร้อยห้าสิบเครื่องร้อยห้าสิบเลย แต่เป็นปั๊มสายผมว่าจะยกขึ้นแต่เจ้าของลังเล ผมก็เลยอ๋อยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละผมก็เลยไม่รำคาญนะ ขายไปเลย โอเคครับนี่ก็มี เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้า นะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้า ก็ เกียร์ หัวเก๋ง ภายใน สวยงาม นะ ดำทำใหม่หัวสีทำใหม่หมดเลย สีทำใหม่ ไม่ต้องห่วงเรื่องสีสันสวย นะ ทำใหม่ กระบะใหม่ ใหม่ทั้งลูกทั้งลำ ใครอยากจะเอาไปทำ รถ อะไรก็มาว่ากันแต่เพลาเดิมนะทุกคน เพลาเดิม ผมขายแค่สองแสนหกหมื่นห้าพันต่อรอง นี่ รถเขาไม่ได้ใช้เก่าจอดเขาไม่ได้ใช้ก็เลย ไปซื้อมาเห็นว่ามันทำดัมใหม่เนาะเช็ดทรงเช็ดซีก็สวย ก็เลย เผื่อใครสนใจนี่เช็ดทรงเช็ดซีไม่มีแตกนะ ไม่แตกไม่หักดัมขึ้นใหม่เลย ไม่แตกไม่ร้าวไม่อะไร เครื่องก็สวยๆนี่แหละ ไม่มีท่อไอเสียนะเดี๋ยวผมสั่งคอท่อไอเสียมาอยู่ถอดท่อไอเสียออกไว้ ติดหรือเปล่าไม่รู้ เรียบร้อย จอดนาน ไม่ต้องสืบ ขากระจกเดี๋ยวซื้อมาใส่ นี่ขากระจกซ้าย แปลงของฮีโน่มั้งเนี่ยมาใส่ นี่ขากระจก ครบคอนโซลครบครบ ไม่มีท่อไอเสีย ผมซื้อมาอยู่ เครื่องสวยๆเลย เครื่องดีนะ เชสซีสวยๆ ใครสนใจ แหนบเนิบยังเดิมดีอยู่ ตัวรองนงรองแหนบ ดัมใหม่ ก็ใครสนใจก็มาคุยกัน สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ทำเป็นรถขนขยะ ที่บ้านอยู่ รอทำท่อถึงจะรีวิว นะครับ ยังไม่ทำท่อก็เลยวิ่งไม่ได้ก็เลยยังไม่รีวิวนะครับ อ่ะเจอกันวันนั้นเอาคันนี้แหละไปขนมา ที่วันนั้นคันนี้ยางแตกก็ไปเอาคันนี้แหละมานะนานแล้ว เป็นเดือนแล้วมั้ง เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ